เปิดเรือนหอวู้ดดี้ วุฒิธรแต่งสามีนอกวงการ ขอแต่งงานอีกครั้งแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส เปิดเรือนหอวู้ดดี้ วุฒิธรลูกท่านทูตของไทย ออกทีวีแค่1 นาทีรวยเป็นพันล้าน วู้ดดี้เป็นพิธีกรชาวไทย เป็นบุตรของเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา เอกอัครราชทูตไทยประจำอาเซียนคนแรก และมีศักดิ์เป็นหลานอาของวรายุทธมิลินทจินดา ผู้จัดละครโทรทัศน์ของช่อง 3 หน้าตาเขาคล้ายพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิช ฉายาของเขาก็คือนกฉัตรชัยหมายเลข2 วูดดี้เคยย้ายไปอยู่นิวยอร์ก ได้สัมผัสกับวงการบันเทิงจึงรู้สึกชื่นชอบ ต่อมาได้เป็นดีเจจากการชักชวนของเพื่อน หลังจากนั้นก็เป็นพิธีกร เคยเป็นวีเจทางช่อง MTV Thailand และเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์หลายรายการ ต่อมาในปี 2547 วูดดี้ได้ก่อตั้งบริษัท W Network และภายหลังในปี 52 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Woody World Television จำกัด ผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน ปัจจุบันสมรสกับแฟนหนุ่มนอกวงการชื่อโอ๊ต ดูใจแฟนหนุ่ม 9 ปี และวูดดี้เคยเป็น brand ambassador ของโคเรียคิงประเทศไทย วูดดี้ได้เอ่ยถามปันปันว่าเคยชอบดาราไทยคนไหนบ้าง จึงได้ตอบว่าตนเองชื่นชอบพี่อาร์ตอัษฎา แต่ที่เด็ดไปกว่านั้น วูดดี้เองก็ยอมรับว่าครั้งหนึ่งตนเคยไปจีบพี่อาร์ตอัษฎาเช่นเดียวกัน เพราะเป็นผู้ชายในฝันแต่โดนปฏิเสธ ตอนนั้นจำว่า I เรียกเขาไปคุยที่ชั้นใต้ดิน อาร์ต I have something to tell you. I think I have feeling for you. เขามองแบบอึ้งๆ แล้ว I ก็พูดประมาณแบบ you ฟังแล้วรู้สึกยังไง เขาก็ดีมากนะ การที่เรามีความรู้สึกที่ดีมันเป็นเรื่องดี แล้วเขาก็ไม่พูดอะไร ก็เลยคิดว่า บางที บางคนเรามีไว้เป็นไอดอลก็แล้วกัน หลังจากวันนั้นมันก็เหมือนฝันสลาย หลายปีก่อนเรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาเมื่อมีข่าวว่าพิธีกรชื่อดังที่เรารู้จักกันในนามว่าวูดดี้หรือวุฒิธรมิลินทจินดา ประกาศเปิดตัวแฟนหนุ่ม คุณโอ๊ตอัครพล จับจิตใจดล ตามด้วยภาพพรีเวดดิ้งสุดสวีท กระแสต่างๆมากมายทั้งยินดีทั้งตั้งคำถาม ถามหาความเหมาะสม และสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยที่ทั้งคู่จะต้องเผชิญ คือกระแสสังคมที่พร้อมตัดสินตัวตนและโจมตีถึงครอบครัว วูดดี้ประกาศเปิดตัวแฟนหนุ่มวันที่โลกรู้ความลับของเรา จำได้ว่าปรึกษาโอ๊ตเราจะบอกทุกคนเลยจะดีไหม ก็มานั่งคุยกันถึงข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง และได้ข้อสรุปว่า ถ้าการเปิดตัวของเราจะช่วยเหลือใครได้บ้าง และความสัมพันธ์ของเราจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของสังคม เราก็คิดว่าควร ในเมื่อทุกคนคือคนเหมือนกัน มีสิทธิ์ที่จะรักเหมือนกัน และทุกอย่างก็เป็นเรื่องปกติ เราก็จะใช้ชีวิตเห็นว่านี่เป็นเรื่องปกติ ใครจะออกมาแสดงตัวตนในระดับที่เขาแฮปปี้หรือไม่แสดงตัวตนก็ได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขา แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตตามปกติ ให้ผู้คนเห็นว่านี่คือเรื่องปกติ